แต่นั่นมันก็บ้านของเราทั้งคู่ เราก็ต้องระวัง และที่สำคัญพวกเขายังเป็นทีมที่ดี กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เอดิน เชโก้ ศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลาน ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่คิดประมาทเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองอย่างแน่นอน แม้เกมแรกจะจบลงด้วยการคว้าชัยชนะมา สองประตูต่อศูนย์ก็ตาม ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ นัดแรกอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายเอาชนะเอซีมิลานไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากเฮนรี่ มคิตยาน และก็เอดินเชโก้ยิงกันคนละประตูนะ ช่วยทำให้ทีมแบบกำชัยความได้เปรียบไว้ก่อนเลยในนัดแรกก็มีสองเม็ดตุนไว้ก่อนนั่นเองนะ ซึ่งหลังจบเกมนะครับ เชโก้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport โดยระบุว่าถึงแม้เกมแรกจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะมาก่อนก็ตาม แต่ก็จะไม่ประมาททาง เอซี มิลานในเกมที่สองอย่างเด็ดขาด เชโก้นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะ โดยเขาได้กล่าวว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีโดยเฉพาะมันเป็นเกมดาร์บี้ เราเล่นในนัดเยือนก็จริง แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเรา บางครั้งคุณก็ตกอยู่ในเวลาช่วงที่ยากลำบาก หากบอลไม่เข้าสู่ก้นตะข่าย เราเล่นกันด้วยความอดทน และการทำงานหนักๆของเราก็ได้รับผลตอบแทน ผมรู้อยู่ในใจว่าประตูนั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และวันนี้มันก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็น ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำอะไรเราได้ เพราะเราเป็นทีมที่มีประสบการณ์ เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรในวันนี้ เราต้องคว้าผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ แต่เกมยังไม่จบ มีแต่ทีมชั้นดีเท่านั้นที่ผ่านมาถึงรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นเราจึงต้องระวังและใส่ใจเหมือนกับวันนี้ นัดต่อไปจะไม่เหมือนนัดนี้ พวกเขาเล่นเป็นทีมเยือนก็จริง แต่นั่นมันก็บ้านของเราทั้งคู่ เราก็ต้องระวัง และที่สำคัญพวกเขายังเป็นทีมที่ดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเชียโก้สำหรับอินเตอร์มิลานที่เอาชนะ เอซีมิลานไปได้ สองประตูต่อศูนย์ อ่ะ เราก็ต้องมาดูนะครับว่านัดต่อไปอ่ะ เอซีมิลานจะไปบุกอินเตอร์มิลานได้หรือเปล่า มาต่อกันที่เรื่องที่สองเลยนะครับ เชลซีเปิดฉากเจรจากับบาเยิร์นมิวนิก หวังดึงตัวซาดิโอ มาเน่กลับมาวาดลวดลายต่อในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี เปิดไฟเขียวพร้อมปล่อยมาเน่ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ แม้จะเพิ่งจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านปอนด์คว้าตัวมาจากลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตาม หลังดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ทำผลงานไม่ได้อย่างที่สโมสรนั้นคาดหวังเอาไว้ รวมถึงมีปัญหาทะเลาะบ่อยกับ เลรอย ซาเน่ หลังจากจบเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด นัด ซึ่งนัดแรกก็ที่บุกแพ้แมนซิตี้จนถูกสโมสรสั่งปรับเงินแล้วก็ลงโทษแบนนะครับ ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ รายงานว่าว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีอย่างโปเชตติโน่ได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของเขาว่าต้องการร่วมงานกับมาเน่อีกครั้ง หลังจากที่เคยทำงานร่วมกันตั้งแต่สมัยที่อยู่เซาท์แฮมป์ตัน โดยเจรจารอบแรกระหว่างสองทีมนั้นน่ะ มีเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน แล้วก็คาดอีกว่าบาเยิร์นต้องการค่าตัวของมาเน่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งนี้นะครับ นอกจากเชลซีแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจที่อยากจะดึงตัวมาเน่กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีมสาลิกาดงก็ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือเจรจากับบาเยิร์นในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าก็น่าจะไปทีมเชลซีมากกว่านะ เพราะได้เกิดการเจรจากันขึ้นแล้ว ส่วนนิวคาสเซิลเองก็ยังแบบไม่ได้ติดต่อพูดคุยอะไรกันเลย ก็รอดูครับว่าบาเยิร์นจะปล่อยให้เชลซีหรือเปล่า ก็เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ